เช้าตรู่ของวันที่ไม่เปิดเผยเครื่องบินรบไทยได้ปฏิบัติภารกิจบินลาดตระเวนตามแนวชายแดนที่มีความตึงเครียดสูงท้องฟ้าเหนือพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยถูกแต้มด้วยเสียงสนั่นของเครื่องยนต์ F สิบหก ที่พุ่งทะยานไปเหนือเส้นเขตแดนการเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งชายแดนที่ยังไม่สงบมีรายงานว่าการเผชิญหน้าและการยิงตอบโต้ระดับย่อยได้เกิดขึ้นหลายครั้งในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมารัฐบาลไทยออกแถลงการยืนยันว่าเป็นการลาดตระเวนป้องกันอธิปไตยเพื่อป้องกันการบุกรุกของกองกำลังติดอาวุธที่ ไม่ทราบฝ่ายการปรากฏของฝูงบินไทยบนท้องฟ้าไม่เพียงแต่เป็นการแสดงศักยภาพของกองทัพอากาศ แต่ยังสะท้อนถึงความตั้งใจของประเทศที่จะปกป้องความมั่นคงทุกตารางนิ้วของผืนดินไทยชาวบ้านตามแนวชายแดนรายงานว่าได้ยินเสียงเครื่องบินสอนั่นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดบางพื้นที่ถึงกับเกิดแรงสั่นสะเทือนจนกระจกบ้านแตกร้าวเสียงเหล่านั้นไม่ใช่เพียงเสียงของเหล็กกล้ากับลมแต่คือเสียงเตือนแห่งความระแวดระวังในภูมิภาคที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งความกลัวและความไม่แน่นอนปกคลุมผู้คนในพื้นที่ขณะที่หน่วยข่าวกรองในภูมิภาคจับตาความเคลื่อนไหว อย่างใกล้ชิดหลายฝ่ายคาดว่าเหตุการณ์นี้อาจเป็นสัญญาณของการขยายปฏิบัติการทางทหารเพื่อยับยั้งกิจกรรมที่ละเมิดอธิปไตยของไทยนักวิเคราะห์ทางทหารให้ความเห็นว่าการบินลาดตระเวนในพื้นที่ขัดแย้งเช่นนี้มีความเสี่ยงสูงเนื่องจากสภาพภูมิประเทศซับซ้อนและมีแนวเขตแดนที่ไม่ชัดเจน การเคลื่อนไหวของเครื่องบินรบจึงอาจถูกตีความผิดพลาดได้โดยฝ่ายตรงข้ามกองทัพอากาศไทยต้องวางแผนอย่างรัดกุมเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะโดยไม่ตั้งใจขณะเดียวกันฝ่ายทหารภาคพื้นดินก็ได้รับคำสั่งให้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ทุกเมื่อภาพรวมของการปฏิบัติ กิจการในครั้งนี้จึงสะท้อนถึงความระมัดระวังและความเป็นมืออาชีพในการรักษาเสถียรภาพของชายแดนโฆษกรัฐบาลไทยออกแถลงการยืนยันว่าไม่มีการโจมตีข้ามแดนและการเคลื่อนไหวของเครื่องบินเป็นเพียงมาตรการตรวจตราพื้นที่เนื่องจากมีรายงานข่าวกรองเกี่ยวกับกลุ่มติดอาวุธที่พยายามลักลอบเข้ามาในเขตไทยพร้อมระบุว่าประเทศไทยยังคงยึดมั่นในหลักการสันติภาพและความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านแต่ก็ไม่อาจนิ่งเฉยเมื่อความมั่นคงของชาติถูกคุกคามรัฐบาลยังขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในกองทัพและไม่หลงเชื่อข่าวลือที่เผยแพร่บนโลกออนไลน์สำนัก ข่าวระดับนานาชาติรายงานข่าวการเคลื่อนไหวของฝูงบินไทยในเชิงปฏิบัติการเชิงป้องกันแต่ก็มีการตั้งคำถามว่าสถานการณ์ชายแดนจะนำไปสู่การปะทะขนาดใหญ่หรือไม่นักข่าวจากหลายประเทศเริ่มลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลจากทั้งสองฝั่งขณะเดียวกันบทวิเคราะห์จากนักวิชาการต่างประเทศมองว่าการแสดงกำลังของไทยอาจมีนัยสำคัญทางการเมืองภายในประเทศและเป็นการส่งสัญญาณถึงประเทศเพื่อนบ้านว่าประเทศไทยจะไม่ยอมถูกท้าทายต่ออำนาจอธิปไตยของตนในพื้นที่ชายแดนหมู่บ้านหลายแห่งเริ่มอพยพชั่วคราวผู้สูงอายุและเด็กถูกเคลื่อนย้ายไปยังพระ เนื้อที่ปลอดภัยชาวบ้านเล่าว่าเสียงของเครื่องบินทำให้เรานึกถึงช่วงสงครามเมื่อหลายสิบปีก่อนความรู้สึกไม่มั่นคงกลับมาปกคลุมอีกครั้งแม้รัฐบาลจะพยายามสร้างความเชื่อมั่นแต่ความทรงจำจากเหตุปะทะในอดีตก็ยังคงหลอกหลอนผู้คนในพื้นที่ความกลัวนั้นไม่ใช่เพียงเสียงดังจากเครื่องยนต์แต่คือเสียงเตือนของความเปราะบางระหว่างสันติภาพและสงครามกองทัพอากาศไทยได้จัดตั้งศูนย์ควบคุมการปฏิบัติการชั่วคราว Tactical Command Center เพื่อประสานงานการบินลาดตระเวนและการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินนักบินทุกนายผ่านการฝึกซ้อม สถานการณ์จำลองระดับสูงมีการใช้ระบบเรดาร์และโดรนติดตามความเคลื่อนไหวในแนวชายแดนแบบเรียลไทม์ความพร้อมเชิงยุทธวิธีดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถของไทยในการปกป้องอธิปไตยโดยไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงเป็นอันดับแรกนักยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงให้ความเห็นว่าปฏิบัติการเลือดและควันสะท้อนถึงการปรับยุทธศาสตร์ของกองทัพไทยจากการป้องกันแบบรับสู่การป้องกันเชิงรุกเพื่อรับมือภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดการเคลื่อนไหวเช่นนี้เป็นการสร้างสมดุลระหว่างพลังทางทหารกับการทูตและช่วยยกระดับภาพลักษณ์ นองไทยในเวทีภูมิภาคว่าเป็นประเทศที่พร้อมรักษาสันติภาพด้วยกำลังที่มีวินัยหลังเหตุการณ์ดังกล่าวกระทรวงกลาโหมของประเทศเพื่อนบ้านได้เรียกประชุมด่วนเพื่อประเมินสถานการณ์และมีการส่งสัญญาณขอหารือทางการทูตกับฝ่ายไทยในระดับทวิภาคีนักการทูตในภูมิภาคอาเซียนเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้ช่องทางการสื่อสารอย่างเป็นทางการเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดขณะเดียวกันชาติพันธมิตรในอาเซียนต่างแสดงความกังวลว่าหากความตึงเครียดยืดเยื้ออาจส่งผลต่อความมั่นคงโดยรวมของภูมิภาคเมื่อเสียงสุดท้ายของเครื่องบินรบเงียบหายไปเหลือ ไว้เพียงกลุ่มควันสีเทาลอยอยู่เหนือขอบฟ้าสัญลักษณ์ของความตึงเครียดที่ยังไม่จางหายแม้ไม่มีการปะทะโดยตรงแต่เหตุการณ์เลือดและควันได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนของการรับรู้ในภูมิภาคเสียงนั้นไม่ใช่เพียงเสียงของเครื่องยนต์แต่คือเสียงแห่งการเตือนใจว่าสันติภาพคือสิ่งที่ต้องได้รับการปกป้องอยู่เสมอและทุกชาติจำเป็นต้องรักษาความสงบด้วยสติปัญญาและความร่วมมือมากกว่าความรุนแรง